ของไผแล้วนี่ครับพ่อพันธุ์นี่ของไผนี่ ใส่ละเจ้าของเพิ่น ของไผครับนี่
สีมของตะสี 46,000
46นอกสูงเมตร70โอ้ย65กว่าๆ โอ้ยตัวนี้งามว่ะ แต่ราคาก็ยัง ห้องไว้ แต่เราแต่พยังสิเลยไปใส่
นั่นเจ้าของเรา เปิดประตูรถ
โอ้
เอาอย่างนั้น
เพิ่นห้องไว้46เดี๋ยวแม่นบ่เด้อพี่น้อง เราจะลองถามให้เด้อว่าแม่นแท้บ่ พ่อใหญ่ศิลป์ตัวนี้46กันบ่ครับ นี่เขาถามมาในช่องว่าหาพ่อพันธุ์เบิ่งนี่เด้อนี่เอาเบิ่งกันพี่น้อง สูง46กว่าๆ ตัวผู้3 ขวบ นี่แหละครับต้นแดงนี่แต่ว่ามันเกินงบท่านบอกว่า30,000ตอนนี้46สูงเมตร60กว่าๆหุ่นดีครับ มันจักปีละพ่อนี่ แน่น3 ปี เอาสูงนอกดีบ่ล่มพี่น้องครับนอกตั้งดีเด้อ เอาเบิ่งเอาแข้งขาเรานะ3 ปีน่าจะมีผลงานแล้ว46โอ้บ่ได้ห่มจ้อง ไม่ยังนั่นถือยังมาน่ะพ่อเอ้ยน่ะ
ฮะ
ได้ยังนั่น
โอ้ยของดี
<laughs>
กินหลายเมาหลายกินน้อยเมาน้อย
เออเอาขอเบอร์ตัวนี้เนี่ยเขาถามมาช่องเพื่อไม่ได้ขายกันนี่
089
089
581
581
0187
0187นอกดีเนาะบ่ล่มนี่เนาะ โอ้ยพอพันสบายเลยนี่ผลงานน่าจะมีเนาะกกค้างก็ดี
ค่อยกะใหญ่
ไข่ตรงเลยเนาะ
ไข่กระตุ้ง
โอ้
เออ
3 ปีนี่กำลังคึกกระน้องเลยได้นี่กำลัง
กำลัง
ปั่นได้เลยตัวนี้เอาเบิ่งกันยาวๆนี่เขาถามมาอย่างไรเนี่ย ขอบคุณหลายครับผมไลฟ์สดตัวนี้ มัน
ทายกับพ่อทายเดี๋ยวมันได้เศร้าห่มมันจะฮ้อน
แม่นแล้ว <laughs> เอาย่ายขายยังย่ายนี่ ห่วย
เจ้าตบบ่
ใส่ว่า <laughs> บางเทื่อเราดีไหม <laughs> ถือไปตรงนี้ ถ้าย่ายขายแหนมมาบ่มื้อนี้ ย่ายขายแหนมมาบ่ บ่เห็นเราเนาะ
ก็เห็นมาอยู่
เอามาเบิ่งตัวผู้ตัวนี้ อันนี้แม่นบ่นี่บ่ยายเสียต้นของเจ้าอีกวะ ใส่ พอ พอพันบ่นี่ขายแล้วบ่
พูดคนอย่างนี้พูดอยู่พูด
เนี่ย
เออพูด
สี่ไปสี่มา สี่ไปสี่มาเว้ยเจ้าของบ่ได้ขายซะละมั้งว่าซั่นนี่ เอาเบิ่งกันนี่ญาติพี่น้องครับตัวนี้ก็งามพี่น้องครับเจ้าของบ่อยู่เด้อ ของไม่อยู่ของไม่อยู่ โอ้เขมรเขามาซื้องัว เขมรมันเขาซื้อเขมรมันซื้องัวเนื้ออย่างบ่นี่เฮ้ยเขมรหรือเวียดวะ โอ้ พ่อพันธุ์ตัวเมื่อกี้งามพี่น้อง ผมเห็นแล้ว ตัวนั้นงาม ฮึบ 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 ฮึบ